ย้ำกันอีกทีรอบที่ 88 มุมมอง TFEX เป็นลักษณะของการเด้งขึ้นเพื่อหาจังหวะของการลงต่อ เพราะฉะนั้น ทั้งชุดไม่ว่าจะเด้งไปโซนไหน จะเป็นจังหวะของการ short ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันพฤหัสที่ 4 ธันวาคม ปี 2568 นะฮะ ผมขอเริ่มต้นรายการด้วยการอัปเดตหุ้นของวันพุธกันก่อนนะครับ หุยแอดไว้สวยเนาะ ปิด 5.35 ก็ยังโอเคนะครับ ใช้ stop loss ที่ 5.35 ครับ AS ก็สนุกสนานกลับมาอยู่ที่เดิม แต่มุมมองว่าชุดนี้มันมองเป็นชุดสะสมได้นะครับ แต่อย่าสะสมมากเกินไปครับ เพราะว่าโอดมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ stop loss อยู่ที่ 3.34 ครับ BLA ก็รอต่อไปนะครับ ตัวนี้จะช้าอยู่แล้ว แต่มีโอกาสนะ ผมมองแนวต้าน 25 นะ อีกไกลนะฮะ เพราะฉะนั้นรอดูในสัปดาห์นี้ว่ายังคงยืนอยู่โซน 19 ได้หรือเปล่า ถ้ายืนไม่ไหวแล้วก็หลุด 19 ไปเนี่ย ก็จะต้องไปรอรอบถัดไปนะฮะ ต่อด้วย CBG ยังอยู่ที่เดิมเลยฮะ ไม่มีปัญหาอะไร stop loss อยู่ที่ 43.25 ครับ JMT ก็ยืนอยู่ที่เดิมนะครับ stop loss ที่เดิมนะฮะ 8.75 มากุโระก็แทบจะไม่มีอะไรอัปเดตนะฮะ stop loss ที่เดิมครับ 22.90 Bosch ยังไม่ยอมไปนะ มันไม่ควรจะ พักตัว เร็วขนาดนี้นะ จริงๆตัวนี้ก็ ละไว้ก่อนนะยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ AMD 80เปิดมาไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ ก็รอดูต่อก็ได้ครับ ยังไงมันก็ยังอยู่ในโซนล่างอยู่นะ stop loss เอาไว้ที่ 1.36 นะครับ สวัสดอ้ายมัน โอ้โห ควรจะเป็น V shape แล้วก็ดึงขึ้นไปเลยครับ ไม่ควรจะพักตัวเร็วขนาดนี้ stop loss 26 ถ้วนครับ แล้วก็ Gas VN 11 นะนี้หลุด stop loss ไป รอรอบใหม่ ผมว่าไม่น่าจะนานนะไม่เหมือนหุ้นไทยนะหุ้นไทยต้องรอนาน แต่ตัวนี้อาจจะรอสัก 1-2 สัปดาห์เดี๋ยวรอติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ อัปเดตตลาดกันต่อเลยเนาะ เป็นยังไง เหมือนกับที่คุยเอาไว้หรือเปล่า <laughs> ขึ้นไปแต่ นะไอ้นี่ยังไม่แตะ 1290ด้วยซ้ำ ขึ้นไปยังไม่ถึง 1285 ก็ย่อลงมา มันแปลว่าอะไรฮะ มันก็เหมือนกับที่เราคุยกันซ้ำๆเดิมๆทุกๆวันนะครับว่า จังหวะที่อยู่ในโซนล่างเนี่ยถ้าคุณต้องการจะขึ้นต่อคุณต้องเรียกแรงศรัทธา การที่จะเรียกแรงศรัทธาได้เนี่ยคือมันจะต้องขึ้นต่อเลยขึ้นต่อเลยขึ้นต่อเลยนึกภาพไหมฮะแล้วมันก็จะทำให้แบบ หลายๆคนเข้ามาจอย แต่นี่มันไม่ฮะขนาดอยู่ในโซนล่างแล้วก็ยังสะอึกอ่ะ มาเนี่ยวันที่1ดู pattern นะ1ธันวาทำได้ดีครับ2ธันวาเนี่ยสะอึกแล้ว นะครับ3ธันวา ไม่ควรจะเกิด pattern ในลักษณะนี้ไม่ควรจะพักตัว ที่เร็วเกินไป อารมณ์ประมาณ จุดสตาร์ท วิ่งมาราธอน เสียงปืนดังปั้งจุดสตาร์ทออกมา วิ่งได้ก้าวแรก ก้าวแรกฮึกเหิมก้าวที่2นี่คือหอบแล้วอะ ไม่ไหว เพราะฉะนั้นมุมมองก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเซตหรือว่า S50 Z25 ก็จะเป็นจังหวะ เด้งเพื่อลงต่อเพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่ยังไม่มีของแต่น่าจะมีของแล้วล่ะเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีของก็รอโซนเด้งนะฮะ เด้งก็น่าจะอยู่ประมาณ840นี่ไม่น่าจะมาแตะนะก็840บวกลบนะครับจริงๆในกลุ่มไลน์วันนี้ก็น่าจะเล่าให้ฟังอยู่นะครับว่ารอ เด้งก็โซนเด้งก็คือตรงนี้แหละครับ840ถึง843ซึ่งมันก็มาถึงจริงๆ พอถึงปุ๊บแล้วมันก็ย่อลงทันทีจริงๆ นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะตรงนี้ก็น่าจะลงต่อแต่ว่ามันก็จะไม่ลงง่าย เพราะว่า ก็มีศักดิ์ศรีของแนวรับค้ำไว้อยู่แต่ก็จะไม่ขึ้น <laughs> กูจะเอาจนกว่าพวกมึงจะงงอ่ะทำนองนี้นะฮะจนกว่า จะต้มกันให้เปื่อยแล้วเผลอๆอาจจะมีการเบรก ฟังดีๆนะเผลอๆอาจจะมีการเบรก843ได้ด้วยแต่ว่าจะเป็นการเบรกหลอกนะครับแล้วก็เป็นการเบรกเพื่อหาจังหวะในการ ยัดของใส่มือเอ้านี่เบรกแล้วใครอยากจะ L มาเลยแล้วก็ปุ๊บยัดของใส่มือแล้วก็ทิ้งตัวลงเนี่ย มันแพรวๆท่ามันเยอะนะฮะโอเคอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทองกันบ้างทองที่เราติดตามกันเนาะ XAU USD ผมบอกแล้วนะสัปดาห์นี้ควรที่ยืนให้ได้นะฮะอย่างน้อยๆนะฮะ4250 4300คุณต้องยืนให้ได้โซนนี้วันนี้ที่ผมอัดคลิปคือวันพุธนะฮะเวลา 16:52 น.อันนี้มันยังยืนไม่ได้นะ เหลือวันพฤหัสวันศุกร์เหลือคืนวันพุธเพื่อนๆเปิดเช้ามาดูเลยนะ 4,250 หรือเปล่าถ้าไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทรงมันแย่ไม่ใช่ว่ามันเสียทรงเพียงแต่ว่าระยะเวลาในการพักตัวมันนานเกินไปพอระยะเวลาในการพักตัวนานเกินไปมันจะเกิดแรงขายพอแรงขายเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการย่อตัวซึ่งการย่อตัวก็จริงๆไม่น่าจะลงลึกสำหรับในรอบนี้เพียงแต่ว่ามันน่าเบื่อที่จะต้อง เอ้า หลอกให้กูรออีกแล้วเหรออะไรทำนองนั้นนะฮะ ทองก็รอวันศุกร์นี้ก็น่าจะตัดสินได้นะครับว่า ตกลงว่าจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าใช้คำนี้แล้วกันขึ้นแน่ๆแค่ขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าใครที่เหลือๆนะมีตังค์เหลือๆก็ทยอย DCA ไปเดือนละครั้ง2เดือนครั้งก็ได้ฮะเพราะว่าจังหวะ มันยังไม่ได้โชว์ความไวในการกระชากนะครับ ก็ค่อยๆทยอยสะสมไปครับไม่ว่าจะเป็น กองทุนทองนะฮะ RMF ทองคำ หรือว่าจะมาเทรด Gold Spot ก็ได้นะ นะเทรด Gold Spot ตัวนี้ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงจานออฟพาลุยได้ทุกหน้าเทรดนะครับใครสนใจเทรด Gold Spot ก็เข้ามาจอยกันได้นะครับเรามีกลุ่ม Line ครับสอบถามรายละเอียดที่ Line OA ของช่อง Money Hero ได้นะฮะ เดี๋ยวผมพาดู ของวันนี้กันต่อเลยเนาะก็จะมี ASML 01 อันนี้น่าสนใจมากใช้ stop loss ที่ 28.75 ได้เลยนะครับก็มีโอกาสแรลลี่นะครับแนวต้าน 33.75 ไม่ได้ไกลแต่ก็มี upside ราวๆ 12% นะก็น่าสนใจอยู่นะ ถัดมาคือ CKP ครับมันอยู่ในโซนแนวรับครับตัวนี้น่าสนใจครับ pattern มันจะคล้ายๆกับตัวบ้านปูแต่บ้านปู จะสวยกว่านี้นะ <laughs> CKP แนวรับเนี่ยเราวาง stop loss นะครับจริงๆควรใช้ที่ 2.12 นะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้ที่ 2.20 แล้วก็แรลลี่ขึ้นไปเลยครับแนวต้านประมาณ 2.8 จนถึง 3 บาทครับ Mr. DIYT ถ้ายังจำกันได้ใครที่ดูรายการทุกวันจำได้ไหมครับว่าตรงนี้คือโซนสะสมเพื่อขึ้นต่อจำได้ไหมฮะ รู้สึกว่าผมจะเอามาเล่าให้ฟัง2ครั้งมั้ง หรือ3ครั้งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วตรงนี้คือแท่งเอฟเฟกต์มันผมต้องการเอามาเล่า เอามายืนยันให้ดูว่า ลักษณะการติดตามมันเป็นยังไงนะตรงนี้เป็นลักษณะของ T shape ที่ยาวนานมากเพื่อนๆที่อยากจะดู pattern นะครับก็ใครที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าอยากจะหาอีบุ๊กมาอ่านก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ได้รวบรวมตัว pattern นี้เอาไว้ในอีบุ๊กเช่นกันอีบุ๊กเราก็ มี 11 เล่มแล้วมั้งนะใครอยากจะหาซื้อไปอ่านก็ได้เลยนะครับติดต่อมาหลังบ้านได้นี่ผมก็ขึ้นต่อนะครับเราก็จะทำการยก stop loss ชุดนี้ขึ้นมาที่ 8.70 นะฮะก็ มีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่า ต้องระวังแรงขายด้วยเนาะเพราะตอนนี้มัน all time high พอขึ้นมาโซนสัก10 บาท เนี่ยต้องเริ่มระมัดระวังแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเอาไว้ลุ้นนะฮะ NVIDIA NVDA 80 ลุ้นยังไงคือ ช่วงเช้านี้เพื่อนๆจะเห็นอยู่แล้วนะถ้ามันอยู่ในแดนบวกนะมากกว่า29 บาทสามารถเล่นได้เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะค่าย 80 ได้ทุกค่ายเพราะทรงกราฟมันคล้ายกัน แล้วก็ตัว Siri เอาไม่ได้สวย แต่ว่าเป็น เป็นหุ้นที่มี downside ต่ำนะครับ stop loss อยู่ที่ 1.29 แนวต้าน 1.42 แถวๆนี้นะฮะ ศุภาลัยสวยกว่าสิริเมื่อกี้นะครับ มีขึ้นพักทะลุให้เห็นแล้ว 2 รอบ stop loss อาจจะลึกนิดนึงนะครับ 16.40 นะครับแนวต้าน 18.5 STGT ก็จะสวยกว่าศุภาลัยเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะนะบั้งไฟนะฮะเกิด mono wave ในกรอบหลังๆเนี่ย stop loss เอาไว้ที่ 7.7 ก็ได้นะครับ หรือว่าสัก 7.6 นะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับแนวต้าน มีโอกาสถึง 9 บาทนะครับ STPI นี่ก็สวยนะฮะ stop loss ใช้ที่ 3.90 และรีบไปได้เลยนะครับ แนวต้านประมาณ 4.5 4.6 หรืออาจจะสูงกว่านั้น แล้วก็ตัว TCAP นี่ก็บั้งไฟเหมือนกันนะฮะมาไกลมากนะจาก 44 บาท ตอนนี้ 57 แล้วนะครับ stop loss อยู่ที่ 56.25 ก็แรลลี่ต่อครับ แนวต้านอยู่ที่ 60 บาท อีกตัวหนึ่งสวยไม่แพ้กัน วันนี้มีแต่ตัวสวยๆบอกเลยนะฮะ WHAUP เนี่ย stop loss อยู่ที่ 4.38 แนวต้าน 5 บาทถ้วน นะฮะ โอเคอ่ะก่อนจะไปคุยกันท้ายคลิปนะ นอกจากกลุ่ม Gold Spot เราก็ยังมีกลุ่ม T-Fake ก็คือไอตัวที่พาดูทุกเช้านั่นแหละครับ มี T-Fake แล้วก็ DR จริงๆอ่ะเอาจริงเลยนะ ในกลุ่มอัปเดตไม่ต่างจากในคลิปนี้หรอกนะครับ เพียงแต่ว่า มันเป็นกลุ่มไลน์เนี่ย มันคุยกันได้ตลอด นะมันมีอะไรที่ปัจจุบันทันด่วนตอนนั้นนะแล้วผมเห็นว่ามันน่าสนใจ มันอัปเดตได้นะแต่ว่าอย่างคลิปเนี่ยเราก็ต้องมาอัปเดตกันวันละครั้งตอนเช้าใช่ไหมครับเออนะใครอยากจะมาจอยได้นะครับ ก็ทักมาหลังบ้านก็ได้ที่ Line OA ของช่อง Money Hero นะฮะ เดี๋ยวผมไปดูต่อเลยเนาะขอบคุณสำหรับคลิป แชร์ประสบการณ์และทฤษฎีต่างๆของอาจารย์มากครับกำลังไล่ดูย้อนหลังสอนหุ้นและหุ้นดีราคาถูกเพื่อเก็บ watchlist ราคา อัดเงินรอบนี้ใช่ไหม เรากำลังทำการบ้านอยู่เนาะสำหรับสมาชิก YouTube หลายๆคนก็สนใจแล้วก็ทักกันเข้ามานะครับ คือถ้าผมไปเจอหุ้นตัวไหนที่มันสวยๆพื้นฐานแน่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัดคลิปเพื่อที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกนี่รู้จักกับหุ้นตัวนี้ ให้เป็นอย่างดีก่อน แล้วช่วงที่มันกลายเป็นขาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยจัดหนักโอเคไหม แต่ตอนนี้คือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยสวยดูดีซื้อเลยไม่ใช่มันจะไม่ใช่สไตล์อย่างนั้นนะครับมันต้องเกิดเทรนด์ขึ้นมาก่อนเราถึงจะเข้าไปลุยตอนที่มันกลายเป็นเทรนด์แล้วจะได้ไม่เสียเวลาในการรอนานเนาะบ้านปูแนวโน้มมีโอกาสทะลุต้านในรอบนี้ไหมครับ อ๋อแล้วก็คุณรัชตะ ที่ถามบ้านปูมาขอแนวต้านบ้านปูครับจะไปถึงเมื่อไหร่เร็วแค่ไหนขอบคุณจ้ามากคุณรัชตะ ไม่ได้ดูคลิปผมมา3วันใช่ไหม <laughs> แซวแซวแซวคือไม่ช่วงนี้ไม่ได้เห็นปกติแกจะ คอมเมนต์มาตลอดนะฮะแต่บ้านปูเนี่ยผมเล่าอย่างนี้ละกันมันเป็นหุ้นที่ติดรายการ นี่เนี่ยมันติดวันที่1เดือน12มีไหมก่อนหน้านี้ วันที่1เดือน12ผมเห็นอะไรนะครับผมเห็นแท่งนี้ครับ แท่งวันที่28เดือน11นะครับ แล้วใครที่ดูรายการเนี่ยจะต้องได้ตั้งแต่ต้นเทรนก็คือทุนประมาณ 4.5 แล้วก็จะแรลลี่ นะครับ ตอนนี้มัน5บาทแล้วเนาะ ในคลิปน่ะเล่าให้ฟังว่า มันอยู่ในโซนแนวรับ แล้วแนวต้านมันก็แค่5บาทเพราะฉะนั้นแนวต้านในกรอบตรงเนี้ย จริงๆแล้วนะมันทำหน้าที่ของมันแล้วถ้าใครที่ห่อมา ก็เช็คบินได้เลยนะครับตรงนี้คือจุดในการทำกำไรทีนี้โอกาสที่มันจะเบรกในกรอบรอบนี้ ต้องดูยังไงต่อผมว่าจะต้องติดตามอาจจะ 1-2 สัปดาห์นะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะไปได้ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะมีเรื่องของการซื้อกิจการเดี๋ยวจะแปลงกลายเป็น นิวบ้านปูอะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะแต่ตรงนี้มันผมถือว่ามันได้ทำหน้าที่ครบถ้วนถ้าจะไปไกลเกินกว่านี้ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตละกันเนาะอันนี้ก็ถือว่าตอบ ทั้งสองท่านไปพร้อมๆกันในคำตอบเดียวแล้วกันนะครับ ซึ่งไม่มีคำถามอีกแล้วนะโอเคอ่ะหมดแล้วนะครับตอนนี้ใครที่อยากจะเข้ามาร่วมทำการบ้านนะกับผมนะสามารถสมัครเป็นสมาชิก YouTube ของช่อง Money Hero ได้ครับหรือว่าแบบเฮ้ยไม่อยากจะดูคลิปหรอกนะคลิปเยอะเกินไปแต่อยากจะสมัครเป็นกำลังใจก็สามารถสมัครได้นะครับเดือนละ300บาทเท่านั้นเองเราไม่ได้ ขอตังค์ฟรีๆเอางี้ดีกว่าเราให้คลิปซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูย้อนหลังนี่น่าจะมากกว่า600คลิปแล้วมั้งตอนนี้คือมันเยอะมากจริงครับส่วนใครที่อยากจะเป็นหัวแถวก็เลือกระดับการเรียนรู้นะฮะ750ตอนนี้คุณจะได้เป็นหัวแถวจริงๆฮะบอกงี้แล้วกันขอขอบคุณนะฮะมีผู้สนับสนุนแล้วก็ให้ค่าขนมน้องเวลานี่เพราะผมจะทิ้งไว้ตามนี้เนาะ คือในเดือน ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดน้องเวลาใช่ไหมครับพอดีเมื่อวานนะผมได้มีโอกาสไปอัพสมุดบัญชีนะเพราะว่า เป็นบัญชีที่ชื่อน้องเนี่ยมันจะไม่ได้ผูกกับ SMS ไม่ได้ผูกกับ Banking ไม่ได้ผูกอะไรเลยนะมันต้องไปโบราณมากครับมันต้องเอาไปเครื่องอัพนะฮะก็ปรากฏว่ามีคนเนี่ย support เวลามานะครับ200 บาทแล้วก็300 บาทในวันที่23 ตุลาที่เป็นวันเกิดน้องก็อันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็มี 1,000 บาทด้วยนะ1,000 บาท <laughs> แสดงตัวหน่อยนะ 1,000 บาทเมื่อวันที่2 ธันวาคมโอ้ผมเห็นโอ้ย มีแจ็คพอต <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นค่าขนม ทุนการศึกษาอะไรให้น้องไปเนาะโดยที่ผมก็จะไม่ได้เกี่ยวเลยนะเพราะจะไม่ใช่ชื่อผมจะเป็นชื่อของเวลา โดยตรงนะฮะโตขึ้นผมก็จะเอาให้เขาแล้วก็จะ ได้เล่าว่าแฟนรายการนะเนี่ยเป็นคน เตรียมไว้ให้น้องนะเนี่ย นะดีไหม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับรอบหน้ามีอะไรทักทายกันนะแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ Line OA ของช่อง Money Hero สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
มามีกินไหม
มันมีกินไหม What it is?
อาจะกิน
Ice cream. Can you tell Mommy how does it taste? It is a good taste? Okay. Do you like it? Why? ทำอะไรบ้างวันนี้
ที่ดี
เราทำอะไรเราไปซักผ้าใช่ไหม ไหนผ้าอยู่ไหนชี้ดิ ผ้าอยู่ไหนโอ้นี่เวซักผ้า แห้งหรือยังครับ
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว ใครเป็นคนเก่งยกมือขึ้น โอ้ แล้วจะไปไหนต่อ
แล้วเราจะไปว่ายน้ำ
โอเค หนาวไหมบ๊ายบาย